สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวชุดน้ำ Dark Flash นะครับผมตัวนี้เป็นแบรนด์ใหม่เพิ่งเข้าไทยเลยนะครับ ก็สำหรับ Dark Flash ตัวนี้นะครับผมจะเป็นรุ่น Symphony tr 240 นะครับ ตัวนี้มีให้เลือกด้วยกันถึง สาม สีเลย ก็จะเป็นสีขาว สีชมพู และตัวที่เราจะมารีวิววันนี้เป็นตัวสีดำนะครับสำหรับเคสที่ผมเอามารีวิววันนี้จะเป็นตัว อี ที เอ Type ซี โฟร์ เป็นไซส์ M นะครับ ก็จะสามารถใส่ได้สูงสุดอยู่ที่ตัว สอง ตอนนั่นเองนะครับ ก็สำหรับสินค้าภายในกล่องนะครับ ก็อันนี้คือขาดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของ user manual นะครับ ตัวนี้ก็จะมีวิธีการประกอบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าแล้วก็ถัดมานะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มน้ำนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวอ่าตัวหม้อน้ำนั่นเองนะฮะก็สำหรับตัวนี้นะฮะก็จะแถมในเรื่องของตัวซิลิโคนมาให้ด้วยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวสเปคกันคร่าวๆนะครับ เรื่องพัดลมเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในตัวพัดลมกันก่อนนะครับผมในตัวพัดลมนะฮะก็จะมี dimension อยู่ที่ ร้อยยี่สิบคูณร้อยยี่สิบคูณยี่สิบห้ามิลลิเมตรนั่นเองนะครับ อันนี้คือส่วนของพัดลมนะฮะก็คือเป็นสำหรับ หนึ่ง ตอนนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้ สอง ตอนนะครับผมต้องเผื่อไปก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบ นะฮะก็ถ้าเป็นเคสแบบแนวตั้งทั่วไปอันนี้ใส่ได้เลยนะ ถ้าเป็นข้างบนนะประมาณ สองร้อยสี่สิบ อันนี้ใส่ได้หมดนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของ fan speed นะฮะตัวนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่ แปดร้อย ถึง สองพัน อาร์ พี เอ็ม เลยนะฮะ ก็บวกลบไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเร็วแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Material ตัวนี้นี่เป็น เอ บี เอส ที่เกรดดีมากเลยนะครับ แล้วก็ตัว Air Volume นะฮะตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบ ถึง เจ็ดสิบห้า ซี เอฟ เอ็ม เลยก็ถือว่ากว้างนะครับผมอ่ะก็ใช้งานได้หลากหลายนั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับตัว breathing นะฮะตัวนี้ก็เป็นแบบไฮดรอลิกนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ controlling นะฮะผมตัวนี้จะมีอ่ามีแบบ สาม pin นะฮะที่เป็นแบบ ARGB นะครับผมแล้วก็มีแบบ สี่ pin พี ดับเบิลยู เอ็ม อันนี้สำหรับต่อเข้าเมนบอร์ดโดยตรงนะครับสำหรับตัวพัดลมนะฮะก็ง่ายๆนะครับผมต่อ sink หนึ่งอัน อีกอันหนึ่งก็เป็นต่อเข้าเมนบอร์ดเพื่อจะให้พัดลมนั้นทำงานนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว Input Voltage นะฮะจะอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ทั่วไปนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมคือเรื่องของระดับเสียงนะฮะตัวนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบสอง เดซิเบลเลยนะครับสำหรับการ support นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของ Intel กันก่อนนะฮะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้กับตัว สองศูนย์หกหก สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง วี ทรี นะฮะ หรือจะเป็น สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง หรือจะเป็น หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ นะครับผมก็คือสามารถใส่ หนึ่งหนึ่งห้า ได้ทุก gen เลยนะครับ แล้วก็ในทางฝั่งของ เอ เอ็ม ดี นะครับ ก็รองรับตั้งแต่ เอ เอ็ม โฟร์ นะฮะ เอ เอ็ม ทรี Plus เอ เอ็ม ทรี เอ เอ็ม ทู Plus แล้วก็ เอฟ เอ็ม ทู นั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าแทบจะใส่ได้หมดเลยก็ได้นะครับผมยกเว้นอ่าพวก test drop อันนั้นใส่ไม่ได้นะครับอ่ะแล้วก็มาดูในเรื่องของ Dimension ตัวนี้นะครับผมจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าคูณเจ็ดสิบห้าคูณห้าสิบสามมิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ก็เป็น standard ทั่วไปเลยนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อาร์ พี เอ็ม ก็คือรอบปั๊มนะฮะจะอยู่ที่ สองพั พันสี่ร้อย เลยนะครับผม สองพันสี่ร้อย บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ แล้วก็เรื่องของไฟเข้าก็คือ สิบสอง โวลต์เหมือนกันนะครับกับพัดลมเลย แล้วก็เรื่องของ noise นะฮะจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม เดซิเบลนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเบามากเลยอ่ะแล้วก็มาดูในเรื่องของ radiator นะครับ ก็คือในเรื่องของไซส์อ่าการใส่นั่นเองนะฮะไซส์ตัวนี้นะครับผมอ่ะโดยรวมเลยนะฮะจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตร อันนี้คือเป็น สอง ตอนนะครับผม สอง ตอนก็คือใส่ ถ้าเป็นตัวนี้ อี ที เอ ซี สี่ นะไม่แนะนำให้ใส่ข้างบนก็ใส่ด้านหน้าแทน แล้วก็ material นะฮะตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนั่นเองนะครับ ก็ระบายความร้อนได้ดีแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับสเปคของตัว tr 240 Symphony ซึ่งตัวนี้นะครับผมในกล่องไม่ได้ระบุมาว่าเป็น ARGB นะฮะแต่นะครับผมทางเราได้ลอง test แล้วซึ่งสามารถใช้งาน ARGB ได้นะครับผมอันนี้ผมลองกับตัว Polychrome นั่นเองนะครับก็คือบอร์ดของ ASRock ตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับก็ sync เข้ากับเมนบอร์ดเลยนะฮะอย่างสวยงามแบบนี้เลยนะครับสามารถเปลี่ยนไฟได้ด้วยนะครับอย่างที่เห็นนะฮะเรื่องของพัดลมการระบายความร้อนทุกอย่างคือ flow หมดเลยถือว่าดีเลยแล้วก็เกรดของตัวปั๊มน้ำตัวแทงนี่ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการ test นะครับความร้อนในการใช้งานกันดูนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราจะมา test ในส่วนของตัวความร้อนนะครับผมเรื่องของอุณหภูมิกันบ้างเลยนะครับก็ตอนนี้นะครับผมผมจะให้ดูในส่วนของตัว ซี พี ยู Ryzen ห้า หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับผมเอาตัวนี้มา test นะครับกับบอร์ด ASRock สี่ห้าศูนย์ บี Steel Legend นะครับอ่ะก็ตอนนี้ผมได้ทำการโหลดโปรแกรม ซี พี ยู Z นะครับผมกับตัว Hardware Monitor มาเพื่อ test นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัว ซี พี ยู Performance กันก่อนนะครับอ่ะนี่ครับผม Performance ตัวนี้ แปด core run อยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือในเรื่องของตัว โอ บี เอส ที่ผมเปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูการอ่า run ให้มัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยโปรแกรม ซี พี ยู Z นะครับอ่ะผมเริ่มเลยนะครับตัวนี้ processor ตัวนี้จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะฮะก็จะ run ไปถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวรอให้ขึ้น เก้าสิบเก้า ก่อนสักครู่หนึ่งนะครับก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอ่าตัวนี้นะครับผมความร้อนนะครับตอนนี้โฟกัสที่ Ryzen ห้า หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ Temperature ตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด องศานะครับตัวนี้ต่ำสุดเลยนะครับอยู่ที่ สามสิบ นะฮะเมื่อกี้ผมลองแบบไม่ได้เปิดอะไรเลยก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศานั่นเองนะฮะตัว Max ก็อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด องศา ถือว่าการระบายความร้อนนี่ทำได้ดีเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นี่อุณหภูมิห้องก็อยู่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาด้วยนะครับสำหรับตัว core นะฮะผม run เก้าสิบเก้า ทั้ง แปด core เช่นกันนะก็อยู่ประมาณนี้เลยก็ถือว่ายอมรับได้นะครับผมในราคาตัวนี้ก็ไม่แพงด้วยนะครับผมบอกเลยว่าไม่เกิน สามพัน นะสำหรับชุดน้ำสองตอนเกรดพรีเมียมแบบนี้นะครับก็เมื่อกี้นี่ลืมบอกไปนะครับผมสำหรับตัว Ryzen ห้า หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ ตัวนี้นะครับผมความร้อนเนี่ยปกติจะแตะที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ได้เลยนะฮะในอุณหภูมิห้องที่ประมาณ สามสิบ นะครับก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ได้เลยเพราะว่าเรื่องของ Ryzen นะ Gen หนึ่งเนี่ยก็การจัดการพลังงานความร้อนยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็สามารถเอาตัวชุดน้ำตัวนี้นะครับผมมาใช้งานลดในเรื่องของอุณหภูมิลงได้เยอะเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโหมดไฟกันนะครับผมอันนี้ก็คือเป็น Polychrome นะครับผมถ้าใครใช้บอร์ดเป็นพวกอ่า Aura Sync หรืออะไรพวกนี้ก็ test ไปนะครับเป็นโปรแกรม by โปรแกรมไปแต่ว่าของผมวันนี้ผมเอาของ ASRock ที่เป็น Polychrome มาในการ test ตัว sync กันนะครับ ก็มีโหมดให้เลือกมากมายเลยนะครับผมให้เล่นกันได้เลยนะฮะอย่างปิดไฟนะผมปิดได้ผ่านตัวโปรแกรมได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะปิดพร้อมกับเมนบอร์ดด้วยก็คือมัน sync กันหมดเลยนะครับอ่ะ static นะครับผมการ fix สีนั่นเองสามารถ fix สีได้นะครับผม static นะครับผมมีโหมด bleeding นะครับผมนี่ก็กระพริบได้นะครับผมแล้วก็มีโหมดของ strobe นี่นั่นเองนะผมเป็นกระพริบกระพริบกระพริบอย่างนี้นะฮะมี cycling นะฮะเป็นการวนรอบนั่นเองนะครับผมก็สำหรับโหมดไฟก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะจาก ARGB ทั่วไปก็ขึ้นอยู่กับเมนบอร์ดด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมท้ายคลิปกันนะครับสำหรับใครนะฮะที่ต้องการจะสั่งซื้อ Symphony tr 240 สามารถซื้อได้ที่ร้าน จี เอส จี ไอ ที นะฮะหรือร้าน GMS Corporation ได้เลยนะผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ก็สามารถทักแชทที่ร้านนะสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในการรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ